พอดีว่ามีเพื่อนของพ่อคนหนึ่ง มาถามว่าการเจริญสติปัฏฐานไม่รู้จะเริ่มต้นที่ไหน และเห็นพ่อบอกว่าให้เริ่มที่อยาก พ่อช่วยอธิบายให้เข้าใจหน่อยค่ะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัส ฉันทะเป็นมูลแห่งทุกข์ใช่ไหม แล้วในปฐมพุทธพจน์ท่านตรัส ดูก่อนนายช่างผู้ทำเรือนเราพบเจ้าแล้ว เจ้าจะสร้างเรือนของเราคืออัตภาพ อีกไม่ได้แล้ว ซี่โครงของของเจ้าเราหักเสียแล้วอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฉันทะเป็นมูล ของความอยาก เราไม่เคยสังเกตเลยเนี่ยขณะนี้เราลองสังเกตสิแต่ตอนนี้เราเราอยู่เฉยๆไม่ได้กระพริบตาใช่ไหม จะกระพริบตาแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีอยากเป็นตัวนำ ใช่ไหมอยากเป็นมูลแห่งทุกข์ทุกอริยสัจด้วย ทั้งทุกข์ธรรมดาของชาวโลกอ่ะอยาก นะไปทำนู่นทำนี่อ่ะเป็นทุกข์ละแต่อยากเป็นมูลเป็นมูลแห่งทุกข์อย่างไร อยากกระพริบตาเพราะกระพริบเนี่ยไหวใช่ไหม ไหวก็รู้ไหวนี่ทุกข์เลยใช่ไหม ทุกข์อริยสัจ ทนอยู่ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่มาอยู่นานไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าทุกข์อริยสัจ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราเจริญสติปัฏฐานเนี่ยบางคนหรือหรือตัวเราเองพ่อเองก็ไม่รู้จะเริ่มที่ไหนอะ เราก็เริ่มที่อยากอะ อยากเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลาเลยอยากเข้าห้องน้ำอะอยากไหวขาไปใช่ไหมแต่ละก้าวก็ต้องมีอยากทั้งนั้นอะแต่เราเอาอยากเดียวละอยากตอนอยากก้าวแรกอะ อยาก อยากเนี่ยนะ เป็นเป็นสภาพจิตที่มีความต้องการ จิตมีความต้องการจึงไหวขาไปหรือจิตมีความต้องการจึงไหวหนังตากระพริบตาเนี่ยเขาเรียก จิตตชวายโยธาตุหรือจิตตชรูป จิตเป็นเหตุ ใช่ไหมรูปเป็นผล เรามีความต้องการจะเดินไปเข้าห้องน้ำเราก็ไหวขาเนี่ยเพราะจิตใช่ไหม เราอย่าไปใช้คำว่าจิตสั่งไม่ใช่ พระพุทธเจ้าไม่นิมิได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกใครเอามาพูด ถือเป็นอธรรมวาทีหรือกล่าวตู่พระตถาคต ย่อมประสบบาปไม่ใช่บุญเป็นอันมากหนึ่งและทำลาย คำตรัสสอนคือพระพุทธศาสนาให้บิดเบือนฟั่นเฟือนเลือนหายไป เพราะฉะนั้นชาวพุทธจะต้องอ่านพระไตรปิฎกให้ละเอียดไม่ใช่ใครจะพูดยังไงก็ได้ไม่ใช่ ใช่ไหมอย่างจิตสั่งเนี่ยไม่มีพระพุทธเจ้าไม่เคยไม่เคยตรัสแต่จิตตวะชวายโยโยธาตุ จิตตชรูปใช่เพราะฉะนั้น เราก็เนี่ย เราเราต้องการจะ จะจะทำอะไรสักอย่างนะสมมุติว่าเราต้องการจะไปรับทานอาหารเนี่ยเราอยากเลยใช่ไหม อยาก อยากรับทานอาหารเราก็ไปหยิบถ้วยช้อนมาตักข้าวเราก็พิจารณา อยากใช่ไหมไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป พอเราหยิบแข็ง แข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป พอนำมาอย่างเช่นเรานำแก้วน้ำมาเนี่ย ไม่ใช่ไปไปเมื่อก่อนนี้พ่อไปท่องแล้วก็ไปสอนคนผิดได้บาปมากนะอาจารย์ให้เป็นครูไปสอนแทน หยิบแก้วน้ำมานะเราหยิบหนอ มาหนอถึงหนอดื่มหนอ เป็นตัวตนทั้งหมดเลยที่ ที่ท่องอ่ะเป็นอธรรมวาทีมากโดยการสาธยายปฐมธรรมวิหาริกสูตรเพราะฉะนั้นที่ถูกเราเริ่มต้นที่อยากอยากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้พอเราหยิบถ้วยน้ำแข็ง เราก็พิจารณาแข็งลูกแข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปไอ้อยากเมื่อกี้ดับไปแล้วนี่ไง เจริญสติปัฏฐานถ้าพิจารณารูปนามเนี่ยถ้าใครไม่ไม่รู้จะเริ่มที่ไหนให้สังเกตเลย ไม่ต้องต้องเริ่มที่อยากประเดี๋ยวต้องอยากแล้ว นี่คือคำตรัสสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสลาคังวาจิตตัง สลาคังจิตตันติปชานาติ